Aion UT รุ่นพรีเมียมครับมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง สองร้อยสี่ แรงม้า จะมีทั้ง สอง จุดเลยครับ ที่พักวางแขนนะมอเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ฝาท้ายแบบไฟฟ้าให้เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ สวัสดีครับผมอยู่กับผม Jack Me Like ครับผมวันนี้ Jack Me Like จะมารีวิวครับผม อย่างที่หลาย ๆ คนตั้งตารอครับผมสำหรับ Aion UT นะครับวันนี้เข้ามาแล้วครับ นี่ตัว Official นะครับ ตัวนี้เราอยู่กับ Aion UT รุ่นพรีเมียมครับผมนี่ตัวท็อปของเรา เดี๋ยวเราไปเจาะเจาะลึกสเปคกันครับว่าจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเลยครับ ครับผมสำหรับตัว Aion UT Premium นะครับมากับขุมกำลังนะครับมอเตอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับผมแล้วก็แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์อาวสำหรับตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับแล้วก็รองรับ fast charge ได้ถึงสูงสุดได้ถึง แปดสิบ กิโลวัตต์เลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าส่วนต่อไปนะครับของ Aion UT นะฮะมีอะไรบ้างนะที่น่าสนใจไปครับ ครับผมสำหรับตัว Aion UT นะครับทั้ง Standard และ Premium เนี่ยจะให้ไฟหน้ามาแบบ winky นะครับสไตล์แบบนี้เลยสวยๆนะครับนี่นะฮะส่วนด้านล่างตัวนี้เป็นไฟหรี่และไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบ Matrix คิ้วนี่ให้อารมณ์แบบเป็นลูกเต๋านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะฮะตรงนี้ <coughs> ตัวตรงนี้จะเป็นไฟ daytime running light ครับนี่เห็นไหมสวยๆตรงนี้นะครับอ่าครับส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยตัวนี้จะประกอบด้วยไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันเลยนะครับนี่ตรงนี้เลยครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ขับขี่ในมุมมืดเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับผมตัวนี้ ตัวนี้ตัวพรีเมียมนะครับมากับยางขอบ สิบเจ็ดนะล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นี่นะฮะมากับซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมส่วนภายในนะครับอตอนที่ยังไม่ Official นะครับและ Official แล้วเนี่ยมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับผมสำหรับตัวภายในของตัว Aion UT Premium เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาเลยอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกว่าในคลิปแรกนะครับผมว่ามีตัวระบายอากาศของคนขับนะครับตอนนี้เนี่ยของ Aion ตัว Premium เนี่ยเขาเพิ่มให้เป็นเบาะระบายอากาศฝั่งคนนั่งด้วยนะครับผมนี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับจะมีทั้งสองจุดเลยครับทั้งสองตัวเลยนะครับผมนี่มีคนขับและข้างคนขับนะจะมีระบายอากาศนี่ให้ด้วยนะครับมีสามระดับให้เลือกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีโหมด smart ก็คือจะจับอ่าอุณหภูมิอัจฉริยะนะครับผมของคนนั่งอ่าเนี่ยมีทั้งสองเบาะเลยเหมือนกันครับ อ่านะที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับผมส่วนด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่มีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปกันครับ ครับผมสำหรับด้านหลังเนี่ยทางไอตัว Aion UT ตัวพรีเมียมเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุดเลยก็คือที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะตัวนี้จะเป็นตัวที่พักวางแขนนะครับแล้วนี่ก็ที่วางแก้วด้วยเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีพนักพิงศีรษะตรงตรงกลางเพิ่มเข้ามาอ่าเนี่ยครับตรงนี้กับตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับจากที่ยังไม่ Official กับ Official แล้วนะครับ ส่วนจุดอื่นๆก็ยังไม่เห็นมีเพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นช่องตรงนี้จะมีช่อง ยู เอส บี เอ ด้วยนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็น ยู เอส บี ซี กับ ยู เอส บี เอ ให้นะครับผม ครับผมสำหรับตัว Aion UT Premium นะครับก็ยัง เหมือนเดิมนะครับผมฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าให้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับตัวพรีเมียมนะครับส่วนรุ่น Standard ก็ยังเป็นแบบโช้คเหมือนเดิมนะครับแบบเปิดมือเดี๋ยวรุ่น Standard เข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะรีวิวตัว Standard ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าตัว Aion UT เนี่ยที่เข้ามา เป็น Official แล้วเนี่ยมันน่าสนใจตรงไหนบ้างครับเดี๋ยวเราไปครับ ครับผมสรุปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว Aion UT ตัว Premium เนี่ยเท่าที่ผมเห็นเป็นชัดๆเลยนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็จะเป็นเบาะระบายอากาศฝั่งคนนั่งด้านข้างของคนขับนะครับผมแล้วก็ตัวน่าจะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับตัวชาร์จด้านหน้านะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาและอีกหนึ่งจุดเลยก็คือจะเป็นตัวพนักพิงศีรษะตรงแถวกลางแล้วครับแล้วก็ที่วางแขนนะนะครับในเบาะแถวหลังนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทดลองขับ Aion UT นะครับผมนะสามารถเข้ามาทดลองขับได้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับผมใครที่สนใจทดลองขับนะฮะติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโทรหาแจ็คได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้แจ็คขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ